สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนขับรถไฟฟ้าเดินทางจากกรุงเทพไปเที่ยวเกาะช้างกันครับ ก่อนที่จะข้ามไปเกาะก็ต้องมีแวะเติมไฟกันนิดนึงครับแล้วก็จะเอารถขึ้นเรือเฟอร์รี่ขับไปที่เกาะช้างครับไปดูกันว่ารถไฟฟ้าคันเล็กๆอย่างเนต้าวีเนี่ยจะขึ้นทางชันที่เกาะช้างไหวไหมซึ่งใน episode แรกเราก็จะมีไปเที่ยวจุดชมวิวไก่แบ้ไปดูพระอาทิตย์ตกกันด้วยครับ วันนี้ผมก็ออกเดินทางจากบ้านที่กรุงเทพใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมิเดินทางไปเกาะช้างครับ ระหว่างทางก็เจอกับฝนตลอดทางครับเพราะว่าช่วงที่เดินทางนี้ก็คือเดือนสิงหาก็อยู่กลางหน้าฝนครับ จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็ได้แวะชาร์จไฟที่โลตัสแกลงมาก่อนรอบนึงแล้วครับแต่ก็ไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่าฝนตกหนักครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเข้าเขตจังหวัดตราดแล้วครับ พอเข้าสู่จังหวัดตราดก็จะเจอกับประตูสู่จังหวัดตราดครับก็จะเป็นร่มหรือว่าอะไรสักอย่างครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ก่อนจะข้ามไปที่เกาะช้างก็จะแวะชาร์จรถที่ปั๊มปตท.ก่อนครับ สำหรับการชาร์จรถก็ไม่ได้ยุ่งยากครับเปิดฝาชาร์จ แล้วก็ไปหยิบสายชาร์จจากตู้มาครับ เสียบเข้ากับตัวรถ แล้วก็เปิดแอป อี วี Station Plus ของปตท.ครับ แล้วเดี๋ยวก็จะต้องเอา มือถือไปสแกนที่ หน้าตู้ครับจะมี คิว อาร์ Code อยู่ที่หัวที่เราหยิบออกมาครับ กดเริ่มชาร์จในแอปครับ รถมันก็จะคุยกับตู้แป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เริ่มชาร์จเรียบร้อยครับซึ่งผมก็ใช้เวลาชาร์จอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ พอชาร์จเสร็จแล้วก็ขับรถต่อไปที่ท่าเรือเฟอร์รี่ไปเกาะช้างที่อ่าวธรรมชาติครับ มาถึงท่าเรือเฟอร์รี่ไปเกาะช้างแล้วครับ เดี๋ยวต้องจ่ายค่าตั๋วเรือเฟอร์รี่ก่อนครับ โดยผู้ใหญ่จะอยู่ที่คนละ แปดสิบ บาท แล้วก็รถยนต์คันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ ซึ่งเรือมันก็จะมีอยู่เรื่อยๆครับ ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะประมาณตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับ ยังไงก็ลองเข้าไปอยู่ในเว็บไซต์อีกทีก็แล้วกันครับ พอจ่ายเงินเสร็จแล้วก็เอาตั๋วไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ที่หน้าประตูครับ แล้วก็ขับเข้าไปต่อคิวขึ้นเรือเฟอร์รี่เลยครับ ในระหว่างรอรอบเรือผมก็ออกมาเดินเล่นแป๊บนึงครับ เพราะว่าเห็นเรือรอบก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะออกไปได้ไม่นานครับ เรือเฟอร์รี่ที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาติก็จะมีหลายขนาดครับ มีหลายแบบ แต่ก็จะขึ้นลงไม่แตกต่างกันครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาขึ้นเรือแล้วครับ เขาก็จะปล่อยเป็นแถวๆไปครับ พอขึ้นไปบนเรือแล้วเขาก็จะจัดให้เองครับว่าเราจะต้องจอดตรงไหน เข้าใจว่าก็เพื่อความ balance ของเรือนะครับ พอจอดรถเรียบร้อยแล้วก็สามารถออกจากรถขึ้นไปชั้นบนได้ครับ ข้างบนจะมีที่นั่งครับ เรือเฟอร์รี่ขาที่มาจากเกาะช้างก็กำลังเข้าเทียบท่าพอดีครับ ก็จะเห็นว่าเรือเฟอร์รี่ก็ขนาดค่อนข้างใหญ่ครับ สามารถรองรับได้ตั้งแต่รถมอเตอร์ไซค์ไปถึงรถสิบล้อเลยครับ ขึ้นมาข้างบนก็จะมีมานั่งเป็นแถวๆครับ แล้วก็จะมีมินิมาร์ทอยู่ด้วยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนห้อง วี ไอ พี ครับ แต่ปิดอยู่ครับ เรือเฟอร์รี่ลำที่มาถึงเมื่อกี้นี้ก็กำลังปล่อยรถลงจากเรืออยู่ครับ สำหรับเรือของเราที่กำลังจะไปเกาะช้างก็กำลังเอารถคันสุดท้ายขึ้นเรืออยู่ครับ เป็นรถพยาบาลครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาออกเรือแล้วครับ เรือก็จะแล่นออกไปช้าๆครับ เกาะที่เห็นข้างหน้าก็คือเกาะช้างจุดหมายปลายทางของเราครับ ตรงนี้ก็เป็นท้ายเรือครับ ก็ออกมาจากฝั่งได้ระยะหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ก็คลื่นลมสงบครับ ยังไม่มีฝนครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณครึ่งทางแล้วครับ ซึ่งระยะเวลาในการข้ามไปเกาะช้างก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปรอที่รถแล้วครับ ตอนนี้เรือก็ใกล้ที่จะเทียบท่าที่เกาะช้างแล้วครับ พอเรือเทียบท่าแล้วก็จะปล่อยรถเป็นแถวๆครับ ขึ้นเรือมาก่อนก็ไม่ใช่ว่าจะได้ออกก่อนนะครับ พอออกมาจากท่าเรือเฟอร์รี่แล้วก็ส่วนใหญ่จะเลี้ยวขวาครับ เพราะว่าโรงแรมส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านขวาครับ ออกมาจากท่าเรือได้ไม่นานก็จะเจอกับทางชันแรกของเกาะช้างครับ ถ้ารถน้ำมันปกติก็จะต้องใช้เกียร์ต่ำในการขึ้นทางชันครับ แต่สำหรับรถไฟฟ้าก็แค่กดคันเร่งอย่างเดียวครับ เพราะว่ามีแค่เกียร์เดียว รถเนต้าวีก็มีกำลังอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้าครับ ก็สามารถกดคันเร่งขึ้นได้สบายๆเลย ขึ้นเกาะช้างมาได้แค่แป๊บเดียวก็มีเมฆฝนมาแล้วครับ จากเดิมที่ยังสว่างอยู่ตอนนี้ก็มืดเลยครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เวลาเย็นแล้วครับ เดี๋ยวจะไปแวะทานข้าวที่หนองบัวซีฟู้ดก่อนที่จะเข้าโรงแรมครับ พอทานข้าวเสร็จก็เดินทางเข้าโรงแรมเลยครับ สำหรับทริปนี้ผมมาพักที่โรงแรม Siam bay resort ครับ ทางที่จะลงไปที่โรงแรมก็ค่อนข้างชันครับ ตอนนี้ก็ลองใช้ระบบช่วยลงทางลาดชันครับ ก็เรียนรู้ระบบรถไปเรื่อยๆครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็สามารถเปิดระบบโหมดแป้นเหยียบเดียวก็ได้ครับ หรือ e-pedal เวลาลงทางลาดชันมันก็จะหน่วงความเร็วพร้อมกับเจนไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ด้วยครับ ลงมาถึงล็อบบี้โรงแรมแล้วครับ ซึ่งก็เป็นที่เดียวกับที่ทานอาหารเช้าครับ เช็คอินเสร็จแล้วก็ขึ้นมาที่ห้องพักครับ ก็จะต้องเดินขึ้นจากข้างล่างขึ้นมานิดนึงครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องกันครับ ห้องนี้เป็นแบบ Deluxe Sea View ครับ ห้องก็ค่อนข้างใหญ่เลยครับ จากเตียงนอนก็สามารถมองเห็นวิวทะเลได้เลยครับ สำหรับการมาพักวันนี้ผมก็จ่ายเงินเองครับ ไม่ได้เป็นการรับรีวิวครับ ห้องน้ำก็จะอยู่ด้านหลังของห้องนอนครับ ก็จะมีอ่างล้างมือครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าครับ แล้วก็มีห้องอาบน้ำที่จะกึ่งๆอยู่ด้านนอกครับ แต่ก็มีหลังคาปิด แต่ก็จะได้ยินเสียงทะเลลอดออกมาจากไม้ไผ่ครับ และตรงนี้ก็จะเป็นห้องส้วมครับที่แยกต่างหากออกมา วันนี้ตื่นเช้ามาก็ทานอาหารเช้าแล้วก็นอนเล่นครึ่งวันเช้าครับ แล้วก็ทานอาหารเที่ยงที่โรงแรมต่อเลยเพราะว่าฝนตกหนักไปไหนไม่ได้ครับ พอช่วงบ่ายฝนก็หยุดแล้วครับ ก็จะออกไปที่จุดชมวิวไก่แบ้ที่อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมครับ ขาที่ออกจากโรงแรมก็จะต้องขึ้นเขาครับ ถนนก็ค่อนข้างเปียกลื่นครับ แต่ก็สามารถขึ้นได้สบายครับ ถนนทางขึ้นลงโรงแรมก็อาจจะเล็กนิดนึงครับ ก็ต้องระวังรถที่สวนมาด้วยนะครับ พอออกมาที่ถนนใหญ่แล้วก็ตรงไปที่จุดชมวิวไก่แบ้เลยครับ เดี๋ยวพอลงเนินตรงนี้แล้วจุดชมวิวก็จะอยู่ทางด้านซ้ายครับ ก็เกือบจะเลยเหมือนกันครับ บริเวณจุดชมวิวก็สามารถเอารถเข้าไปจอดได้เลยครับ ลานจอดรถมีกว้างขวางอยู่ครับ มาถึงจุดชมวิวไก่แบ้แล้วครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวที่อยู่บนเขาครับ มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นทะเลแล้วก็มีเกาะเล็กเกาะน้อยอยู่ครับ เดี๋ยวเดินถัดไปอีกนิดนึงก็จะมีป้ายบอกอยู่ครับว่าแต่ละเกาะเป็นเกาะอะไรบ้าง ตรงบริเวณจุดชมวิวก็จะมีร้านกาแฟอยู่ด้วยนะครับ เกาะที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็มีเกาะมันใน เกาะมันนอก เกาะปลี และเกาะหยวกครับ เห็นว่ามีจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งอยู่ด้านบนครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูกันครับว่าวิวจะเหมือนหรือต่างกันยังไงครับ ก็เหมือนว่าจะมีลานกิจกรรมอยู่ด้านบนนะครับ แต่วิวก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ครับ ข้างล่างน่าจะดีกว่าด้วยไม่มีต้นไม้บัง แวะจุดชมวิวเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อที่ร้านกาแฟด้านล่างครับ บริเวณหาดไก่แบ้ ร้านที่ผมมานั่งชิลยามบ่ายวันนี้ก็คือร้าน Sea Almond ครับ ที่ร้านนี้ก็สามารถนั่งชิลกินกาแฟนะครับ แล้วก็ชมวิวทะเลของหาดไก่แบ้ได้แบบใกล้ๆเลยครับ จริงๆแล้วร้านนี้ถ้าตอนน้ำลงก็สามารถเดินมาจากชายหาดหน้าโรงแรมได้เลยครับ ซึ่งไฮไลท์ของร้านนี้ก็คือมะพร้าวนมสดสเลอร์ปี้ครับ ร้านนี้ก็หามาเองจากใน Google Map ครับ ไม่ได้เป็นการสปอนเซอร์แต่อย่างใดครับ ตอนบ่ายๆก็กลับมานอนเล่นที่โรงแรมครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อคืนครับว่าจากปลายเตียงก็สามารถเห็นวิวทะเลได้เลยครับ ตอนบ่ายวันนี้ก็อากาศสดใสครับ ไม่มีฝน พอเย็นๆก็จะออกไปทานข้าวครับ แล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดิน แต่ก็มีฝนตกลงมานิดนึงครับ ถนนหน้าโรงแรมที่ผมพักมันก็รู้สึกเหมือนเป็นป่าเลยครับ มีแต่ต้นไม้ แต่พอลงจากเขามาก็จะเจอกับชุมชน เจอร้านค้าร้านอาหารเต็มไปหมดเลยครับ สำหรับมื้อเย็นวันนี้ผมก็มากินที่ร้านอายาลาซีฟู้ดครับ ระหว่างที่รอพระอาทิตย์ตกดินมองขึ้นไปบนเขาก็มีรุ้งกินน้ำอยู่พอดีครับ สำหรับลูกค้าที่มาทานที่ร้านนี้เขาก็จะมีบริการเรือไปชมหิ่งห้อยฟรีด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาพระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ จริงๆแล้วต้องเป็นพระอาทิตย์ตกทะเลนะครับ ถึงจะถูก พระอาทิตย์ตกกลางทะเลวันนี้สวยงามมากครับ อาจจะมีเมฆบังไปนิดนึง พอทานข้าวเสร็จร้านเขาก็จะมีเรือพาไปชมหิ่งห้อยเป็นรอบๆครับ แต่ก็ถ่ายมาได้แค่ตรงนี้ครับ เพราะว่าตรงที่มีหิ่งห้อยจริงๆเนี่ย มันถ่ายไม่ค่อยติดครับ เพราะว่าแสงมันน้อยมาก กำลังขับรถกลับโรงแรมแล้วครับ ถนนทางกลับโรงแรมก็จะมีทางชันอยู่บ้างครับ แต่ก็จะมืดมากเลยครับ สำหรับทริปนี้ก็เป็นการมาเที่ยวเกาะช้างแบบสั้นๆครับ เดี๋ยว อี พี หน้าก็จะเป็นการเดินทางกลับแล้วครับ แต่ก่อนกลับผมก็จะพาไปเดินชมชายหาดยามเช้าก่อนครับ แล้วระหว่างทางก็จะไปแวะจันทบุรี นั่งเรือออกไปกินข้าวที่ฟาร์มปูนิ่มครับ ซึ่งระหว่างขากลับก็มีเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นระหว่างทางกลับด้วยนะครับ ยังไงก็รอติดตามชมตอนต่อไปนะครับ